เคยมีผู้กล่าวว่า หากต้องการรู้ว่าประเทศไหนหรือดินแดนใดมีขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมเก่าแก่มากน้อยเพียงใด ให้ไปดูหนังสือประวัติศาสตร์ของประเทศนั้น หากบทบันทึกมีขนาดหนาเป็นปึกใหญ่ก็คงพออนุมานได้ว่า มีเรื่องราวความเป็นมาอย่างยาวนานและน่าสนใจ น้ำพริกก็เฉกเช่นเดียวกัน หนังสือน้ำพริกฉบับพิมพ์ครั้งล่าสุดโดยสำนักพิมพ์ดอกหญ้า 2000 ภายใต้ความหนา 158 หน้าไม่รวมปก ตัวหนังสือทั้งหมดที่อัดแน่นคือการบอกเล่าเรื่องราวจากอดีต ผ่านสายตาของผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นปราชญ์รัตนโกสินทร์ กลจักรในการขับเคลื่อนบรรยายก็รุ่มรวยในอรรถรสและงดงามในแง่วรรณศิลป์ มากกว่านั้นยังเข้าใจง่ายอ่านง่ายย่อยง่ายแต่ยืนอยู่ในใจยืนนาน และมีประโยชน์ชนิดอเนกอนันตัง หนึ่งในประเด็นที่หนังสือน้ำพริกมักหยิบยกมากล่าวถึงบ่อยๆคือการใช้ความจริงเข้าหาความจริง ประหนึ่งชำระประวัติศาสตร์ที่มีคนรุ่นปัจจุบันมักเข้าใจกันผิดๆหรือรู้กันอย่างผิดๆ แต่เนื่องจากความง่ายและความขาดสติปัญญา ความเข้าใจผิดในสมัยเก่าก่อน เมื่อเดินทางผ่านเวลา มันก็กลายเป็นเรื่องธรรมดาและยอมรับกันไปเอง น้ำพริกตอนที่ 16 คือภาพสะท้อนอย่างเด่นชัด วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกันใหม่กับน้ำพริกถ้วยที่หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชยอมรับว่าเป็นน้ำพริกที่มีขั้นตอนยุ่งยากที่สุด ต้องใช้แรงงานคนมากมาย ประกอบไปด้วยเครื่องปรุงหลากหลายชนิด มีทั้งหาง่ายและหายาก วิธีการทำก็แสนเข็ญยากเย็นถึงขนาดท่านบอกว่า ให้หาซื้อทานก็คงจะดีกว่ามาทำกินเอง แต่ที่มากกว่าอะไรทั้งหมด นี่คือน้ำพริกที่คนไทยเข้าใจผิดกันเสียเป็นส่วนใหญ่ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องน้ำพริกเผา
ร้อนหรือหนาวก็เท่านั้นมันต่างกันแค่ทางเดินทุกสุขหรือจะผ่านไปเราสุขใจในแดนทองบุญแค่ไหนแค่สองมือข้าวสากมือได้ลงท้องเปลี่ยนผักปลาเป็นอาภรณ์จากลมจานและวาจา
น้ำพริกบทที่16ก่อนจะถึงน้ำพริกเผา หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ได้สรุปความเป็นไปจากบทก่อนๆถึงน้ำพริกมะเขือพวง ท่านสัพยอกตัวเองผ่านตัวหนังสือว่า มีคนกดดันให้ท่านเขียนต่อไปและห้ามเลิกเด็ดขาด จนถึงบทที่15ท่านก็ถือว่าคงไม่มีน้ำพริกอะไรให้เขียนต่อไปอีกแล้ว จึงแวะเปลี่ยนบรรยากาศเป็นกะปิผ้า แล้วก็ตั้งใจจะเปลี่ยนไปเป็นแนวหลน แต่ท่านกลับมาคิดทบทวนแล้วก็พบว่ายังมีน้ำพริกอีกมากที่ยังเขียนไม่ทั่ว และยังมีอีกหลายถ้วยที่เขียนไปแล้วในบทก่อนๆแต่ยังไม่ได้ลงรายละเอียด จึงขอกลับมาเขียนถึงใหม่อีกรอบเพื่อประโยชน์ในแง่ความสมบูรณ์ น้ำพริกที่กลับมาพูดถึงอีกครั้งคือน้ำพริกมะเขือพวง น้ำพริกถ้วยนี้แปลกกว่าชนิดอื่นคือใส่ปลากรอบลงไปด้วย ไม่ใช้กุ้งแห้งโขลก ปลากรอบนั้นท่านย้ำอีกครั้งว่าขอเป็นปลาไทยเพราะเนื้อดีทานอร่อยไม่เหมือนปลากรอบเขมรที่ตัวใหญ่กว่าก็จริงแต่ให้รสอร่อยสู้ปลาไทยไม่ได้ ขึ้นต้นให้ย่างปลากรอบพอสุกแล้วโขลกแต่เนื้อจนละเอียด แล้วจึงเอาเกลือลงโขลกกับกระเทียมขนาดเท่าที่ใส่ในน้ำพริกธรรมดา ครั้นละเอียดแล้วก็ใส่ปลากรอบลงไปโขลกต่ออีกจนเข้ากัน แล้วค่อยใส่กะปิโขลกให้เข้ากันอีกรอบหนึ่ง น้ำพริกครกนี้ชื่อน้ำพริกมะเขือพวง เพราะฉะนั้นจะไปลืมใส่มะเขือพวงก็คงไม่ได้เป็นอันขาด มะเขือพวงที่ใช้ในน้ำพริกกะเอาสัก3 ใน 4ถ้วยตวงก็คงจะพอ เผาไปแล้วโขลกลงด้วยกันในรอบสุดท้าย แล้วจึงใส่พริกแดงพริกเขียวและพริกเหลืองรวมทั้งพริกขี้หนูอีกเล็กน้อย โดยตำพริกชี้ฟ้าก่อนให้บุบพอแตก จากนั้นค่อยใส่พริกขี้หนู จำไว้ว่าการตำน้ำพริก ความละเอียดของพริกโดยวัดจากน้ำหนักมือของคนตำจะเป็นตัวบ่งชี้ว่าน้ำพริกถ้วยนั้นจะมีรสเผ็ดมากน้อยเพียงไร น้ำพริกมะเขือพวงปรุงรสด้วยน้ำปลาน้ำตาลและบีบมะนาวให้มีรสเปรี้ยวเค็มหวานตามแต่ใจปรารถนา เท่านี้ก็ได้น้ำพริกครกหนึ่งซึ่งมีมะเขือพวงเป็นพระเอก แตกต่างจากแกงเผ็ดที่มะเขือพวงรับบทเป็นพระรองเท่านั้น น้ำพริกมะเขือพวงทานกับข้าวสวยร้อนๆก็ได้หรือจะเป็นข้าวสวยเย็นรสชาติก็ไม่แตกต่างกันมากนัก วิธีการรับประทานจะจิ้มกับผักสดปลาทูทอดหรือคลุกทานกับข้าวก็ดูไม่ผิดกติกาแต่อย่างใด แล้วเราก็มาถึงเรื่องราวของน้ำพริกที่มีทั้งผู้เข้าใจผิด เรียกชื่อผิด น้ำพริกครกต่อไปหรือไหต่อไปนั้นได้แก่น้ำพริกเผา น้ำพริกเผาเป็นน้ำพริกที่ถูกคิดค้นเพื่อให้เก็บทานได้นาน ข้อสำคัญคือไม่เพียงแต่กินไปได้นานเท่านั้นยังต้องอร่อยด้วย นี่คือความยากและความงามของอาหารไทยอย่างแท้จริง กล่าวคือเข้ากับคนไทยได้ประโยชน์มีคุณลักษณะเฉพาะตัวและเหนืออื่นใดต้องอร่อยอย่างที่สุด น้ำพริกประเภทนี้แต่เดิมมีให้เห็นกันอยู่สองชนิดเรียกว่าน้ำพริกเผาและน้ำพริกผัด น้ำพริกเผาอยู่ที่วิธีเผาเครื่องเสียก่อน แต่ถ้าเป็นน้ำพริกผัดก็ผัดเครื่องน้ำพริกเสียก่อนแล้วค่อยเอามาตำให้ละเอียด ความแตกต่างกันดูเหมือนจะเห็นชัดๆตรงนี้แต่ก็นั่นแหละ แม้ความแตกต่างเพียงปลายเล็บ นั่นก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้คนไทยเข้าใจผิดกันมานานว่า น้ำพริกเผาที่เราทานกันทุกวันนี้ อันที่จริงตามสมัยโบราณต้องเรียกว่าน้ำพริกผัดถึงจะถูก ดั้งเดิมนั้นการทำน้ำพริกเผาหรือน้ำพริกผัดก็ตามทีถือเป็นเรื่องใหญ่โต หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ใช้คำว่าเป็นกิจการใหญ่ทำคนเดียวไม่สำเร็จต้องมีข้าทาสบริวารมากมาย ซึ่งไม่น่าแปลกใจเลยว่าทำไมสมัยนี้ถึงไม่มีใครทำน้ำพริกผัดตามบ้านอีกต่อไปแล้ว ทางที่ดีที่สุดท่านแนะนำว่า หากอยากทานให้ซื้อหาแบบที่เป็นขวด จะเป็นน้ำพริกเผาก็ได้หรือน้ำพริกผัดก็ตามใจ แต่ไหนๆก็พูดเรื่องน้ำพริกกันแล้วจะไม่ชำระประวัติศาสตร์ก็ดูจะเป็นการขาดรสชาติ ท่านจึงเขียนไว้เพื่อไม่ให้เป็นการบกพร่อง ท่านใช้คำว่าไม่ให้บกพร่องอันเล็งถึงความถูกต้องในแง่ประวัติศาสตร์ ดังที่กล่าวมาข้างต้นการทำน้ำพริกเผาหรือน้ำพริกผัดเป็นการกระทำครั้งใหญ่ ฉะนั้นเครื่องปรุงจึงต้องตวงกันให้หนักๆ อย่างเช่นพริกแห้งขนาดกลางนั้นต้องใช้กันเป็นกิโลหรือกิโลครึ่ง หอมก็เท่ากัน กระเทียมก็เท่ากัน ส่วนเครื่องปรุงชนิดอื่นๆที่เป็นส่วนประกอบท่านจะเก็บไว้พูดในบรรทัดต่อๆไป ซึ่งก่อนจะไปถึงขั้นนั้น ขอกล่าวถึงเครื่องเทศของไทยชนิดหนึ่งมีหัวเหมือนกับขิงข่าแต่มีขนาดเล็กกว่าและมีกลิ่นหอมที่ต่างกันออกไป ภาษาไทยกลางเรียกว่าเปราะ ซึ่งคนยุคปัจจุบันไม่มีใครรู้จักกันแล้ว อย่าว่าแต่หัวเลยขนาดต้นยังหาดูไม่ได้ แต่ถ้าใครอยากเห็นต้นเปราะท่านให้มาชมที่บ้านซอยสวนพลูแล้วต้องมาหน้าฝนเท่านั้น ถ้าเป็นหน้าร้อนหรือหนาวเปราะจะลงหัวหมดและไม่เห็นใบ ต้นเปราะมีกลิ่นหอมพิเศษไม่เหมือนกับขิงหรือข่า หรือกระทั่งขมิ้น ใบเปราะนั้นหั่นฝอยโรยหน้าแกงธรรมดาธรรมดา ก็จะทำให้แกงถ้วยนั้นอร่อยขึ้นอย่างวิเศษ หรือถ้าจะเอาหัวเปราะมาโขลกสักปลายนิ้วก้อย กลิ่นเปราะก็จะไม่รุนแรงถึงขนาดกลบกลิ่นทุกอย่างไปเสียหมด ตรงกันข้ามหัวเปราะจะทำหน้าที่ทำให้กลิ่นเครื่องเทศอื่นๆหอมขึ้นกว่าปกติหลายเท่าตัว น้ำพริกเผาที่เรากำลังพูดถึงนี้ท่านเขียนกำชับว่าจะใส่เปราะหรือไม่ใส่เปราะก็ได้ แต่ถ้าหาได้และอยากใช้ก็ใช้เพียงหั่นเป็นแว่นบางๆ 3-4 ชิ้น ปัจจุบันคนไทยรับประทานน้ำพริกเผาหรือน้ำพริกผัดชนิดสำเร็จรูปคือตำและใส่ขวดมาขาย หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์กล่าวว่าสะดวกและใช้การได้ดีเป็นอย่างยิ่งไม่มีข้อเสียหายใดๆแต่ที่ท่านเขียนเรื่องน้ำพริกเผาหรือน้ำพริกผัด ก็เพราะต้องการให้คนไทยได้รู้อาหารการกินโบราณซึ่งเป็นเรื่องใกล้ตัวที่เข้าใจกันคลาดเคลื่อน ต่อไปนี้ท่านจะบอกวิธีการทำว่าที่ว่ายุ่งยากนั้นยุ่งยากเพียงไร และที่ต้องใช้คนมากนั้นต้องใช้มากแค่ไหน พริกที่ใช้กับน้ำพริกเผาต้องใช้พริกแห้งอย่างดีที่เรียกกันว่าพริกบางช้าง แกะเอาเม็ดออกแล้วแช่น้ำไว้สักพักหนึ่ง จากนั้นเอาขึ้นมาหั่นเป็นชิ้นๆตากแดดให้แห้ง หอมกระเทียมต้องเลือกด้วยความละเอียด ห้ามมีของเสียปนเด็ดขาด เมื่อเลือกได้แล้วให้ปอกเปลือกออกตากแดดให้แห้งเช่นเดียวกันประมาณอย่างละชามก๋วยเตี๋ยว เนื่องจากน้ำพริกเผาถูกคนโบราณออกแบบมาให้เก็บไว้ได้นานๆนั่นเองจึงต้องระวังถึงสิ่งที่จะทำให้เกิดการเน่าเสียเช่นกะปิ หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์บอกในหนังสือว่ากะปินั้นให้พักไว้ก่อน เมื่อถึงเวลาต้องใส่เมื่อไหร่ท่านจะเขียนกำกับไว้ วิธีการปรุงน้ำพริกเผาให้เอาพริกแห้งหอมกระเทียมและเปราะที่ตากแดดแห้งไว้แล้ว เอาลงคั่วในกระทะแห้งทีละอย่างจนเกรียมและกรอบ การคั่วนี้เองคืออาการที่คนสมัยโบราณเรียกว่าเผา เพราะใส่กระทะโดยไม่มีน้ำมัน คั่วกันไปแห้งๆกับความร้อนจนได้ผลเหมือนกับการเผาคือออกสีดำและมีกลิ่นหอม เมื่อเครื่องน้ำพริกทุกอย่างคั่วออกมาดูดีแล้ว ก็เอาลงตำปนกันในครกหินขนาดใหญ่ จะใช้เครื่องปั่นไฟฟ้าก็ได้ แต่มีคนเคยบอกท่านว่าไม่อร่อยเหมือนตำด้วยมือ หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์เองก็ไม่ทราบแจ้งเหมือนกัน เพราะไม่เคยทานน้ำพริกเผาแบบปั่นไฟฟ้า เครื่องปรุงทั้งหมดเมื่อเข้ากันดี คราวนี้มาถึงคิวกะปิ ท่านบอกว่าใช้กะปิเผาไฟขนาดน้องๆพริกแห้งหรือหัวหอม ใส่โขลกต่อไปจนเข้ากันดีทั้งหมด ส่วนที่ว่าได้ที่หรือยัง ท่านให้สังเกตดูว่า น้ำพริกที่ตำแล้วนั้นไม่มีความชื้นหรือมีความชื้นแต่น้อย ความชื้นนั้นจะเป็นสัญญาณที่บอกว่าจะเก็บไว้ได้นานขนาดไหน ถ้าชื้นมากราก็จะขึ้นง่าย เมื่อเสร็จแล้วนำบรรจุลงขวดโหลหรืออะไรก็ได้ที่มิดชิดพอสมควร เก็บไว้อย่างที่คนสมัยก่อนเรียกว่าหม่า น้ำพริกเผาลักษณะนี้เก็บไว้ทานได้นานๆ วิธีการรับประทานก็ตักเอาน้ำพริกเผาที่หม่าไว้ แล้วเติมเครื่องของน้ำพริกอื่นที่ทำให้มีรสดี เช่น กุ้งแห้งโขลก ส้มมะขามเปียก เอาแต่เนื้อให้ได้ขนาดมากพอกัน น้ำตาลปึก น้ำปลารสดี ซึ่งถ้าจะให้ดีที่สุด ควรเอาลงโขลกต่ออีกรอบ เพื่อให้ส่วนผสมเป็นเนื้อเดียวกันอย่างที่สุด เมื่อถึงขั้นนี้ถึงจะเรียกว่าเป็นน้ำพริกเผาขั้นสมบูรณ์ รับประทานได้อร่อย ส่วนน้ำพริกเผาที่อยู่ในไหหรือที่หม่าไว้นั้น ถ้าเอาออกมาทานตรงๆโดยไม่ผสมกับอะไรอย่างอื่นจะรู้สึกว่าขมกินไม่ได้เลย นั่นเองจึงเป็นที่มาของสูตรผสมพิเศษเพื่อความสมบูรณ์ คราวนี้มาถึงน้ำพริกผัด น้ำพริกผัดตำรับหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชใช้เครื่องปรุงน้อยกว่าน้ำพริกเผาประมาณครึ่งต่อครึ่ง นำทั้งหมดมาตากแดดให้แห้งเช่นเดียวกัน รวมทั้งกุ้งแห้งด้วย จากนั้นเมื่อได้ทุกอย่างแล้วจึงนำลงผัดน้ำมันในกระทะทีละอย่าง ผัดจนกรอบและเอาขึ้นผึ่งให้สะเด็ดน้ำมัน ใช้วางบนกระดาษซับมันก็ได้ ทำเช่นนี้กับของทุกอย่างไม่เว้นแม้แต่กะปิ เมื่อทอดน้ำมันจนครบแล้วให้นำลงโขลกด้วยกัน ในการโขลกน้ำพริกผัดนี้ให้ถือรสชาติตามแต่ใจเป็นหลัก เติมน้ำตาลน้ำปลาส้มมะขามเปียกให้มีรสเค็มหวาน เท่านี้ก็จะได้น้ำพริกผัดอีกถ้วยใส่ขวดเก็บไว้จะได้อยู่นานเพิ่มขึ้นไปอีก แต่ต้องดูให้มีน้ำมันคอยหล่อเลี้ยงเนื้อน้ำพริก วิธีการดูน้ำพริกเผากับน้ำพริกผัด ท่านก็ให้ถือการดูน้ำมันเป็นหลัก ถ้าเป็นน้ำพริกผัดจะมีน้ำมันคอยรักษาเนื้อน้ำพริกให้อยู่ได้นานๆ ส่วนน้ำพริกเผานั้นจะไม่มีน้ำมันเลย การรักษาอาหารจึงมีความชื้นเป็นตัวตั้ง หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์สรุปสั้นๆว่าท่านเองนั้นห่างหายจากน้ำพริกเผาแท้ๆไปนานเพราะซื้อสำเร็จรูปเสียเป็นส่วนมาก เปิดออกก็พบว่า ไม่ใช่น้ำพริกเผาแต่เป็นน้ำพริกผัด ส่วนใครจะเรียกต่อไปว่าน้ำพริกผัดท่านก็ไม่มีปัญหา เพราะความจริงก็คือน้ำพริกถูกผัดน้ำมันตามเจตนาเดิม จะมีอยู่อย่างเดียวที่ท่านเสียดายก็คือ น้ำพริกเผาที่เป็นน้ำพริกเผาจริงๆตามแบบดั้งเดิมนั้น ไม่มีทางจะทำกินได้เหมือนเดิมอีกแล้ว เพราะต้องเป็นการใหญ่ มีลูกมือมากอีกทั้งยังซับซ้อนเป็นต้นว่า เครื่องปรุงที่ชื่อเปราะทุกวันนี้แทบจะหาคนรู้น้อยเต็มที นี่คือข้อสรุปในบทที่ 16 ของน้ำพริกเผาและน้ำพริกผัด